ก็สวัสดีครับสวัสดี อ่า
ไหนมายัง
ครับผม สีดอถุงทองวันนี้มา อ่าเส้นประกำโอ้ยเส้น โดนตานะครับผมมาโดนตา มาโดนตาที่บ้านนะครับผม
ครับ
ก็ญาติญาตินะครับมารวมตัวกันนะครับผม อ่ามาเส้น
เอาใส่พี่ใหญ่
พิธี ครับผมมาเส้นพิธีเนาะครับแม่แม่
เทียน เทียนมาใส่
อ่า
จุดก่อนจุดก่อน
ครับผม อ่าเส้นไหว้ประกำนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม
ที่นู่นกระถางถูกกระถางเทียนที่นี่นี่
วันดีวันงามเนาะแม่แม่
เอาแต่กระถางเทียนก็ได้
เออใส่เอามันเก่าสิบนี่แหละมันจะได้เงิน
เอาแต่กระถางเทียนก็ได้
กระถางเทียนตะดับแล้ว
เอากระถางเทียนมา
บนบ้าน
ไม่
เร็วๆเขาไม่จะไปพัน
แต่ว่าถูกไม่มีปัญหาดอกถูกอีกเสียบ
นี่
ใส่แล้วยี่สิบบาท
เสียบกัน
เดี๋ยวไปซื้อเบียร์ไง
เอออด
กระถางเทียนกระถางเทียน
เอาไว้เผาให้คนเขาใช้เห็นนี่ก็เผาให้ใช้พร้อม
เออเผา
เห็นเผาเงินสดเลย
โอ้คือหมานกูหมูแล้ววะ
เราลงสดเผาเงินสดเลย
นักที่แล้วก็จะได้อยู่ว่าคนการศึกษา
ครับผมก็เป็นวัน เส้นพระกรรมโดนตานะครับแม่แม่
เฮ้ยนี่ นี่มีไงมีจะซื้อไป
ญาติญาติพี่น้องของคุณตานะครับผม ก็ มาร่วมพิธีนะครับในวันนี้นะครับผม
ไหนน้ำแข็งไง น้ำแข็งไม่ถังสีส้มใส่
คุณชาย
ลูกจะจุดสักเก้าอัน
ไปใส่นี่มาละ
นะครับ
ถังสีส้มอยู่นั่นเลยใส่นั่นมาไหมใส่ถ้วยมาไหม
ก็จะเป็นการเส้นพิธีนะครับมีไก่ นะครับมีกับคงกับข้าว มีกล้วย
บ่ได้ยินดอก
บรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
อาผมไม่เห็นไปว่าอันบ้านเกษียณ
โอ้ย
งานหลาย
งานชั่วที่แล้วจากบ้านน้นโจทย์บ่ายโมงกว่าแล้วหนูเลยว่า
ไม่ก็ได้ดอก
เดี๋ยวไปบ้าน
ผู้ใหญ่บ้านนั่นก็ไปอยู่บ้านขี้เล็กบ้านนั่นบ้าน
ไปบ้านก็ได้
กับข้าวก็จะมีปลามีหลายๆอย่างใครมีอะไรก็จะ
ปิดพัดลมก่อน
เอามารวมกันนะครับผม
อยู่ใกล้
ใคร
ฮะ
ใครมีอะไรก็จะมารวมกัน
เดี๋ยวจุดก่อนค่อยอันนั้นเอามาจุด
ให้ได้
มาจุดก่อน
ปู่ย่าตายายได้ทานนะครับผม
ใจกันปิดพัดลม ไม่จุดใส่นี่ก่อนหลังจากนั้นเราค่อยบาย
ปู่ย่าตายายได้ทาน ทำพิธีนะครับผม
แค่จุด
เส้นไหว้พระกรรมนะครับผม
เออจุดเทียนใส่นู่นก่อน
วันนี้วันดีเนาะวันโดนตาชาวจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับผม ช่องสีดอถุงทองของเรานะครับก็ มานะครับผมครอบครัวของคุณตาก็มีกันเก้าคนนะครับก็เสียไปหนึ่งคน ตอนนี้ก็เหลืออยู่แปดคนนะครับผม แต่ ก็มารวมกันหมดทุกคนนะครับญาติพี่น้องนะครับผม ญาติพี่น้องนะครับผมก็ แก่ๆอายุเยอะกันทั้งนั้นแล้วนะครับผม นะครับ
วันนี้คนอื่นไม่ได้กันวันนี้จะลุ่งเลย
ผมก็เริ่มพิธีว่าน เส้นไหว้แล้วนะครับผม
เดี๋ยวหาเงินทุกวัน
ยกที่หนึ่งไปร้อยหนึ่งที่หนึ่งไปร้อยหนึ่งแล้ว
ยืมยืม
เอาไปใส่เนาะ ใส่พวกมันไหล
เตรียมก่อนเวลานี้ค่อยจุดให้คนละคนละดอก
สามก่อนที่โอนให้
เดี๋ยวไปนี่แหละคนมันจุด
ไม่ขนาด
มือมา
เกี่ยง
เอาเลยคนเดียว
เอามาหา เออมา
จุดเอาจุดให้มันเลย
อ่า
มานี่ไหนเอานี่
ไอ้อดดิ
หนึ่งสองสามครับผม
สี่แล้วดิ
อยู่ไหน
ไอ้ไอ้อาดนั่นดิ ไอ้ไอ้ไอ้อาดนั่นดิ
ก่อน
เอามาหน้า
ไอ้ดอก
จากน้อยยกไปหาใหญ่
ไอ้สามไป
เอาไปน้อยสุด
เอามา
ไว้เป่าด้วย
อาร์ต
ไอ้
อาร์ต
ฮะขอไอ้ไอ้
อาร์ต
เหนียว
ให้หลานยกเด้อ
พ่อ
ขอให้หลานให้หลานยกก็ไม่ใจทุก
เออ
ขอไม่ต้องยาวปานนั้นไม่ต้องยาวปานนั้นดอกเอาแต่คน
มึงดิ
ใหญ่คนโต เออ
เอ๊ะไอ้ก็เป็นสิ่งกันนั่นแหละ
นะหลาน หลานก็ปล่อยเอาตอนหลาน เอาไอ้เหี่ยวยกก่อน
เหี่ยวยกเหี่ยว
ยก
อ่ะถือก่อนถือก่อน
อีนวลมานวล
นัดให้นัด
ถือก่อนด้วย
เอาแต่นัดยกให้
อย่างนั้นยายบุ๋มเรามาแล้ว
ไปก่อน นี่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 มาตอนไหน ดอกไม้อยู่นี่
มานี่
มานี่เอายกยกนั่นแหละ เอาคนถ่ายรูป ยกไอ้นวลจะได้เดี๋ยวนี้
เด้อไปทางนี้
เขา หันหน้าไปหามานี่หายนวล
ไปนี่แหละแล้วก็ดันเอา
เออหันหน้า
ยายนวลนั่น
เดี๋ยวนู่นไปนู่น คนถ่ายรูปมาถ่ายรูปได้
โอ้เลยไปถ่ายรูป
ไหนโทรศัพท์ที่นี่ก็บอกอีนวลน้ำอ่า เขาเรียกว่า หัวที่เก้า
ได้ปีนี้แหละมา
นวลเลย
ทำไม
อะไรรู้ไหม ยายบุ๋มไม่ลอยเลย
เฮ้ยนายกนี่ยังไงเนี่ย
ครับผมก็มา ขมาลาโทษเนาะครับผมจากคนสุดท้องไปจนถึงคนที่เก้านะครับผม จนถึงคนที่เก้านะแต่คนที่เก้าไม่อยู่เนาะก็จะได้แปดคนนะครับผมนี่ก็พี่ชายนะครับผม นี่ก็พี่ชายนะครับผม คนนี้จะเหมือนคุณตานะครับ หน้าตาจะคล้ายๆกันนะครับผม หน้าตาก็จะคล้ายๆกับคุณตานะครับพี่ชายคนที่สองหรือพี่ชายคนใหญ่ใส่เสื้อสีดำนะครับผม
มายายซุกขยับมา
อายุเจ็ดสิบปีนะครับผมอายุเจ็ดสิบปีแล้ว
ขยับมานั่งนี่นั่งแทนยายม้วน
นะครับ นั่นก็พี่ชายรองลงมาอีกนะครับผม นี่ก็พี่ชายเนาะครับผม
บุญยิ่งเด้อ
พี่น้อง
วันนี้
เออเอาดอกไม้แค่
เรา ก็มารวมญาตินะครับผม
นี่รับตำเองด้วยเนาะ
เส้นไหว้ประกำโดนตา ของชาวเขมรเรานะครับผม
มีความสุขมีความเจริญมีความ
อ่า เรามีเชื้อสายทางเขมรเนาะ
สุขภาพร่างกาย
<coughs>
ใจแข็งแรง
เอามาเนี่ย มาเนี่ย
อ่าครับผมเป็นวันดีวันงามนะครับผมวันนี้นะ
ไปรับมือแม่นี่
พี่น้องเราอยู่ที่ไหนวันนี้ก็ต้องมารวมญาติกันนะครับแม่แม่ ครับผมมารวมญาติ
เอออ่ะพี่ซุกกะเออโหสิกรรมเด้อมีพูดไม่ดีหรืออะไรต่างๆก็ขอยกโทษยกอภัยให้เด้อ
อ่า กัน
โทษให้
อ่า
สักล้านหนึ่งเด้อ
อาจจะไม่หมุนให้สักล้านหนึ่ง
ให้ให้ล้านยืม เราบอกไว้ว่าแม่ มีเงินมีทองให้ล้านยืมต่อเด้อสักล้าน
อ่าลุงแจ๊ค ลุงแจ๊คนั่งนั่นก็ได้ดอกเดี๋ยวเขาก็ยกให้
เออ
อันนี้ก็ลุงช้ำ
อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องเยซูเอ้ยมีเงินก็อย่าลืมให้หลานยืมเด้อสักล้านหนึ่งแต่ละคน
อ่าหลานก็มาจับก็ถูกแล้วยายสุ
ตัว เนาะ ตัวเนาะหามันก็อยากได้ยืม หาก็อยากได้
ครับผมทักทายกันได้นะคร
เออแม่ตัวัเนาะหาก็อยากได้ยืมเนาะอยากได้นั่นอยากได้นี่ก็ต้องยืมพี่ยืมน้องเนาะอยากจะยืมเงินยืม
บ ฝากแม่แม่ด้วยนะครับผม วันนี้เป็นวันดีวันงามเนาะวันนี้มันเป็นวันดีวันงาม
น้องเนาะป้าเนาะ แม่นตัว
ก็จะเสียงดัง บ้างนะครับผมก็ กดไลค์กดแชร์เนาะครับผม นี่นะครับอาหาร ครับผมอันนี้ก็พี่ชายโคนะครับผมคนนี้ก็เหมือนจะคล้ายๆกับหลวงตานะ พี่ชายคนใหญ่ก็เสื้อสีดำนะครับผม ใส่เสื้อสีดำนะครับนี่คือคนสุดท้ายนะครับ พี่ชายคนใหญ่ของคุณตานะครับผม
เอาใส่แล้วก็ว่างเด้อกับลูกค้ามานี่
อ่า
มาจุดขบวนมานี่ก่อน
ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจ
เออ
ยายแก้ว
ตาพิมพ์ตาพิมพ์ยายแก้ว
ครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากด้วยนะครับแม่แม่ เอฟ ซี
มาจากหลาน